มาดูร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านนะ เอฟ ซี ขายดีมาก
เจ้า
<laughs> ไปแวะมาแถวนี้เด้อจ้ะ วังหินยี่สิบนะจ๊ะ
มาค่ะมาก็เตี๋ยวเฮีย
ผู้ใดสิมากินก็มาเด้อจ้ะ
มาเด้อค่ะมาเด้อ
จอใหญ่แข่งกันมันหุบบ่ได้
เจ้าเจ้าจะมาอัดไทยไก่ข่อยเลยหนามันใหญ่
ไม่ไม่ไม่ใช่แต่ว่ามันหุบไม่ได้หน้าพอพอเราจะหุบมันก็ได้ อยู่ลาดพร้าววังหินยี่สิบนะ เอฟ ซี นู่นข้างหลังยายก็เป็นซอยยี่สิบนะคะ
ผู้ไปไหนผู้ผู้อ่ะ
ไปข้างบนกับไปตลาดไปตลาดวังหินยี่สิบนะนี่ไปตลาด ไปตลาดแล้วก็ ไปหาของกินได้ในรถก็ติดติดเลย รถติดมากเลยตอนนี้นะคะช่วงนี้รถติดเยอะมาก รถติดหลายเด้อตอนนี้รถติดหลายค่ะ ร้านอาหารก็เยอะ อยู่วังหินยี่สิบจ้า หน้าคอยก็ดำแต่เป็ด
ก็ดำตัว
อืมหน้าดำ
แดง
แสงมันไม่พอบ่หน้าดำมากเลย อยู่วังหินยี่สิบจ้า หลานชายไปเตะบอลยังไม่มา โอ้ยรถติดเด้ยาวพูดถึงนู่นเลยนะรถติด นี่รถติดยาวไปถึงนู่นเลยถึงตลาดเลยนะคะ รถติดยาวมากตอนนี้รถติด ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลน์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ แล้ว หน้าบ้านรถติดแล้วนะคะ เอฟ ซี หน้าบ้านติดแล้วรถนี่ หน้าบ้านรถติดแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็มาเด้อ ใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็มาเด้อนี่แซ่บๆนี่ คิวยาวเลยใช่ไหมนี่ ยังแต่งหน้าอยู่จะพาลูกไปกินข้าว ทีโอไปซ้อมบอลอยู่ยังไม่มา ทีโอไปซ้อมบอลอยู่ แม่กำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่ ยายก็เลยลงมาก่อน เทโอไปเตะบอลยังไม่มา กำลังลงมาเนี่ยนี่เบิดเหมือเป็นมันมีคลิปเด้อมานี่ ยังไม่มีคลิปอะไรเลยรถติดพูดเดี๋ยวใส่เบิ่งรถติดไปปะดอกติดถึงตลาดเลยนะมัน ติดคักติดแน่ผุนผุนผุนรถติด เส้นนี้ตกเย็นมารถติดเช้ามารถติด โอ้หนูบอยเง่าเป็นถึงตลาดเลยเพราะว่าข้างหน้าเป็นตลาดรถก็เลยติด นู่นถึงวัดเลยบุญ ท้ายก็ถึงวัดเลยหนู <laughs> ถึงโค้งวัดเลย ถึงวัดลาดพร้าวเลยนะเห็นไหมรถยาว เพราะว่าที่นี่ตกเย็นรถจะติด ตอนห้าโมงเย็นอย่างนี้แหละ แต่ห้าโมงหกโมงรถจะติด ติดฝั่งเดียวฝั่งเขาเลิกงานมา เช้ามาก็ติดแบบนี้ สวัสดีค่ะ อยู่วังหินจ้า อยู่วังหินยี่สิบค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ มาให้ดูมาให้ดูรถติดยามเย็นนู่นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ยายมาถึงวันนั้นห้าทุ่มก็เดินนู่นแล้วพอไปปากร้านบะหมี่ บะหมี่กำลังเปิดเดี๋ยวนี้คนก็เยอะแล้วนะเพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง เพราะว่าคนจะเยอะตอนหัวค่ำร้านบะหมี่ คนหลายบอพี่น้อง โอ้ย แต่ของกินเยอะนะ เนี่ยว่าจะไปรีวิวร้านอาหารร้านนี้อยู่นี่ร้านกะเพราเนี่ย แต่กินบ่เผ็ดบ่ได้ก็เลยบ่เข้าไปถ้ากิน แล้วบะหมี่กรอบตรงนู้นน่ะ ดังมากเลยนะร้านบะหมี่กรอบอ่ะ คนจะมาถ่ายคลิปปังทุกช่องเลยนั่นน่ะร้านบะหมี่กรอบตรงแดงๆนี่นั่นน่ะตรงชัดไหม เอฟ ซี เพราะว่ามายืนอยู่ข้างนอก มายืนอยู่หน้าบ้าน ป้าจะ <coughs> ป้าจะโทรไปหาน้องติวเตอร์กันยังบ้านเดี๋ยวโทร สวัสดีค่ะ สวัสดี ที่นี่ของกินสองฝั่งถนนไม่ต้องกลัวอดนะคะ หาแต่เงินก็พอแล้ว ของกินฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านสเต็กร้านข้าวต้ม ร้านข้าว ร้านหมูกระทะ เตาถ่าน มีร้านกระทะเตาถ่านแล้วก็ร้านแก๊สแล้วก็ฝั่งโน้นก็มีร้านตำมั่ว ตำยำย่าง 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 ตกเย็นมาร้านอาหารจะเยอะมากเลยที่นี่นะคะ เอฟ ซี รถกระติดยาวไปหอดตลาดนะ รถรถติดพี่น้อง ไลฟ์สั้นๆเด้อ เอฟ ซี ข่อยไลฟ์บ่ยาวเด้อ ไม่อยากเดินไปไกล กลัวเน็ตหลุดเพราะว่ายายไม่ได้ใส่เบอร์ในมือถือ ใส่เบอร์บ้าน ใส่เบอร์บ้านนะนี่ ใส่เบอร์บ้านก็เลยบ่ได้ยาก เบิ่งรถติดฝุ่นปูนอนตลาดนัด ถึงตลาดไปเลย นอนจะว่าตาบวมไปแล้ว นอนหลายนอนเบิดมือ นอนสองวันจะเป็นแล้วโอ้ย โอ้ย นอนหลายหนาบวมไปแล้ว เบิ่งไปติดหอดโค้งวัดคุณพี่น้อง รถติดยาวมาก ไอ้เบิ่งรถติด นั่งซุบลุปไปตลาด อืม ย่างไปไกลบ่ได้เน็ตสิหลุดพี่น้องยายลืม ยายลืมว่ายายใส่ไม่ได้ใส่ไวไฟ ยายใส่ ใส่เน็ตบ้าน <laughs> ลืมไปเดี๋ยวย่างไปเดี๋ยวก็สิหลุด มันจะติดอยู่เกือบ มันจะติดเกือบเกือบหนึ่งทุ่มน่ะรถถึงจะหมด เส้นนี้นะตกเย็นมา มันจะติด ประมาณเกือบทุ่มแหละมันถึงจะหมด มันถึงจะชาลง เพราะคนเลิกงานนะ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยเด้อ ทีโอไปเตะบอลยังไม่มา ฝ้ายกำลังแต่งหน้าอยู่ กำลังสวยอยู่ จะพาไปจะพากันออกไปกินข้าวข้างนอก เขาก็เลยสวยอยู่ตอนนี้ จะไปกินข้าวนอกบ้าน โอ้ยร้านบะหมี่คนเต็มแล้วข้างนอกคุณ ร้านบะหมี่คนเยอะมากเลย โอ้ยคนหลาย เดินไปที่หนึ่งก็จะเป็นวัดลาดพร้าวนะ เอฟ ซี